สวัสดีค่ะ คุณแม่ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กำลังจะปอกข่านะคะ ข่าอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ข่าอ่อนนะคะ ต้นข่าอ่อนนี่ แม่ลีจะปอกให้ดูนะคะ
มาจากไหนคะ
ได้มาใหม่ๆเลยค่ะ จากสวน ข่าอ่อนนะคะสรรพคุณมีเยอะแยะ
มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ข่าเหรอคะ สรรพคุณ ข่ามีฤทธิ์ร้อนแรงนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดแรงนะคะ ข่าก็ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าเป็นยาฤทธิ์ร้อนแรงค่ะ
แล้ววันนี้คุณแม่ทำอะไรรับประทานคะ
แล้วก็จะปอกข่าแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวแม่ลีจะสาธิตวิธีการปอกข่าที่ง่ายที่สุดค่ะ สมัยโบราณนะคะ คุณแม่เคยสอนว่าวิธีปอกข่าให้ง่ายที่สุดก็คือการข่าอ่อนมาหนีบที่นิ้วเท้านะคะ แล้วก็มือสองข้างก็มาจับข้างบนนะคะ เพราะว่าจะปอกได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวแม่ลีจะสาธิตให้ดูนะคะว่าการปอกข่าที่ง่ายที่สุดก็คือทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราจะปอกได้ง่าย ทุ่นแรงค่ะ นี่ แล้วเราก็ นี่ค่ะ ก็จะปอกข่าได้ง่ายมาก นี่ เสร็จแล้วค่ะ วิธีปอกข่า
นี่ค่ะ หนีบด้วยนิ้วเท้านะคะ แล้วใช้นิ้วมือนะคะ ฉีก
ฉีกไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ ง่ายที่สุด
น่าสนุกเนาะ
สนุกค่ะ ปอกข่าอ่อนนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ ถ้าเรารู้วิธีก็จะง่ายๆ
เนี่ยค่ะ ได้แล้ว
แป๊บเดียวค่ะ
แต่ตรงปลายหัวนะ ตรงหัวก็จะยังไม่ตัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดเรียบร้อยก็จะสวยงามนะคะ
นี่ค่ะวิธี นี่ค่ะวิธีปอกข่าที่ง่ายที่สุดนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ แล้วจะสนุกแล้วก็เพลินนะคะนี่ จึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะวิธีปอกข่าที่ง่ายที่สุดนะคะนี่